แต่บอกตรงมันก็พอเห็นภาพอยู่แล้วว่าได้ไม่ได้นะฮะ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมพูดเป็นมุกนะ
อ่ะพอเห็นภาพ ได้ได้ได้เชิญเชิญเชิญ
เราอาจจะเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็ได้ เราอาจจะเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็ได้
เอาอะไรมาพูด
ใช่ไหมวิโรจน์เราอาจจะเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็ได้
คุณวิโรจน์ไม่สบตานะไม่แต่ดิฉัน
ทำไมเราอาจจะจับมือเป็นฝ่ายค้านก็ได้การเมืองมันไม่แน่ไม่นอนอย่าไปซีเรียสเลือกตั้งเลือกคนดีเลือกพรรคที่เราชอบ
แต่ดิฉัน อ่ะ ไม่
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก่อน
ไม่แต่อยากถามจริงๆคือเดียนเข้าใจว่า
มันไม่มีอะไรคาดการณ์ได้หรอกครับ เนี่ย ถ้าเพื่อไทยแลนด์สไลด์นะฮะ พรรคก้าวไกลอาจจะเป็นฝ่ายค้านร่วมกับพรรคพลังประชารัฐก็ได้นะครับ เราอาจจะเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็ได้ เราอาจจะเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็ได้
เอาอะไรมาพูด
ใช่ไหมวิโรจน์เราอาจจะเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็ได้ เราอาจจะเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็ได้ เราอาจจะเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็ได้
เอาอะไรมาพูด
ใช่ไหมวิโรจน์เราอาจจะเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็ได้ เราอาจจะเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็ได้ ใช่ไหมวิโรจน์เราอาจจะเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็ได้
ได้พูดคุยเป็นการภายในกับพรรคประชาธิปัตย์หรือยังคะที่บอกว่าเริ่มแล้ว
ก็ ยังครับยังยังยังนะครับส่วนตัวยังนะครับแต่ว่าก็คงจะเร็วๆนี้นะครับในการที่จะเสนอ ทำทำหนังสืออย่างที่ท่านท่านหัวหน้าประชาธิปัตย์บอกว่าต้องมีการเชื้อเชิญอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ทางประชาธิปัตย์เองเขาคงจะมีการ เอาเรื่องนี้เข้าสู่กรรมการบริหารพรรคของเขา ก็ต้องต้องเชิญทุกกลุ่มที่ที่เราเห็นว่าสามารถที่จะร่วมงานกันได้ครับ